มาทำบุญเหรอ
ค่ะ
อันนี้โกงเขาจะได้บุญไหมเนี่ย
อืมเราไม่ได้โกง
โกงเขาบาปนะ
ต้องกันเด็กอะ
กันกัน เตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อม เตรียมมือเตรียมยังเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ค่ะ
จากสืบนครบาล
ค่ะ
อันนี้เป็นหมายศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่หนึ่งศูนย์ห้าทับหกหก ลงวันที่สองมีนาปีสองห้าหกหกนะคะ
ค่ะ
ด้วยชื่อพี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเอ่อซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดร่วมกันฉ้อโกงประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกันกู้ยืมเงินเพื่อเป็นการฉ้อโกงประชาชนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
แต่พี่ไม่ได้รับหมายเลยอะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่แจ้งก่อนนะครับ
ค่ะ
ต่อไปเป็นสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้คำให้การใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าป่วยมีสิทธิ์รักษาพยาบาล
ค่ะ
เข้าใจข้อหากับสิทธิ์แล้วยัง
เข้าใจค่ะ
เข้าใจนะ
ค่ะ
อันนี้มาทำอะไรอ่ะ
มาทำบุญถวายภัตตาหารนะคะ
มาทำบุญเหรอ
ค่ะ
อันนี้โกงเขาจะได้บุญไหมเนี่ย
อืมเราไม่ได้โกง
โกงเขาบาปนะ
เราไม่ได้โกงเราก็ลงทุนธรรมดาแล้วก็เราก็อะไรนะเรามีหนังสือที่เรา อะไรนะขึ้นศาลไปแล้วอะค่ะไปไปบ้านพี่ได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขับ
เห็นใจเด็กอีกนะ
เพราะว่าพี่อยู่กับลูกแค่สองคน
แล้วจะพาน้องไปด้วยเหรอ
เดี๋ยวโทรขอโทรหาพระอาจารย์ก่อน
ได้โทรตอนนี้เลย
เอาเอาน้องไปไว้พระอาจารย์
อ่าเดี๋ยวไปคุยที่ร่มๆก็ได้ ตอนนี้ต้องถูกควบคุมตัว นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้จริงๆต้องใส่กุญแจมือนะแต่ว่าเห็นพี่อยู่กับลูกผมเลยไม่ใส่
ค่ะ ค่ะขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ก็เลยให้เกียรตินิดนึงแค่นี้เด็กก็ตกใจแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คือ วันนี้ยังไงต้องไปสภ.เมืองสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวน้องเนี่ยจะเอายังไงให้เดี๋ยวให้เวลาคิดแป๊บหนึ่ง
ค่ะ แล้วเดี๋ยว จะเอาเอาน้องไปฝากพระอาจารย์ไว้ก่อน
ได้ครับแล้วแต่เรา
เดี๋ยวไว้อยู่กับลุงลูกแม่ไปคุยงานกับพี่แป๊บนึงนะ
พรุ่งนี้มาพรุ่งนี้มา แม่ม
เดี๋ยวเราไปคุยคุยเสร็จก็กลับมาลูก ไปเราไปหาหลวงลุงกันก่อนปะ ไป
ไปไปครับ